ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບຊ່ອງ H'Huapey ເນາະ ເຮົາຈະມາເວົ້າເຖິງເລື່ອງຂົນສົ່ງເນາະ ຂົນສົ່ງວ່າ ອ່າ ແຕ່ລະບ່ອນນ່ະລາຄາຈັກบาทเนาะ หรือว่าจักพันหั้นนะ มื้อนี้หลักๆเลยเราก็จะมามาเว้าเรื่องขนส่งของอ่ามีไซเลยเนาะ ไทยลาวนี่คันว่าเป็นของบริษัทแท้ๆเนาะ จะจะบ่ให้เกิน สามสิบ กิโลเนาะ เพราะว่ามันพกพายากหรือว่าใส่รถใส่หยังมันยากเนาะ ตัวนี้น่ะของคันของบริษัทเนาะ ฝากนำพวกขนส่งเซอรี่ ถ้าว่าเป็นของอ่าของบุคคลเนาะที่ไปเอาเองเนาะ เอามาประเภทพวกเครื่องหนักๆได้เนาะ โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็นอิหยังเอามาได้เนาะ อ่า ปะตารางขนส่งไว้ให้เนาะ ปะตารางขนส่งไว้ให้ ตัวนี้แม่นราคาของอ่า ตารางของบริษัทมีไซเนาะ ราคา ขนส่งไทยลาวเนาะ ตัวนี้เลย ขนส่งไทยลาว ส่วนหลายการขนส่งของเพิ่นเนาะจะใช้เวลาประมาณ ห้าอ่าหาเจ็ดมื้อเนาะ มาฮอดลาวเราเนาะ เพราะว่าหยังเนาะ เพราะว่าสมมุติว่าถ้าฝากมากรุงเทพอ่าฮอดมุกดาหาร สมมุติว่าก็ใช้ประมาณใช้เวลาประมาณ หนึ่งสองมื้อหรือว่าสามมื้อ เพื่อมาฮอดมุกเนาะฮอดมุกแล้วเพิ่นก็มีการ จัด จัดระเบียบของเครื่องแล้วก็เช็กเครื่องเนาะ เพื่อ ยิงรับแล้วก็ กวดพัสดุอีกเนาะ เพราะว่าพัสดุที่ฝากมาแต่ละอย่างหรือว่าแต่ละอันนี่เนาะก็ต้องได้ กวดสอบพัสดุก่อน แล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งมื้อเนาะ เพื่อข้ามมาอีกเนาะ เพื่อข้ามมาอีกก็ต้องได้กวดเช็กอีกเนาะ แล้วก็ทางระบบเพิ่นก็จะ โทรแจ้งพัสดุนั้นๆเนาะจะโทรแจ้ง ลูกค้าว่าเครื่องเครื่องของเจ้ามาฮอดแล้ว ตอนนี้ลูกค้าจะให้เอาลงไส ตัวนี้แหละคือประเด็นที่สำคัญเนาะที่ที่เราจะเว้า ถ้าว่าลูกค้าอยากฝากเครื่องเนาะก็ต้องขอที่อยู่เขตที่เราใกล้เคียงเนาะ สมมุติว่าเขตเราใกล้เคียงน่ะเราเข้าไปถามหาบริษัทเพิ่นเลยเนาะว่าเราอยากฝากเครื่องมาแต่ไทยมาลาวเนาะ เราต้องเฮ็ดแนวใด หลังจากนั้นเนาะเพิ่นจะเอาที่อยู่ให้บริษัทที่ใกล้เคียงบ้านเราแหละเพิ่นจะเอาที่อยู่ให้แล้วก็ ที่สำคัญเนาะเดี๋ยวเราสิ ปะ ที่อยู่ไว้ให้เลยเนาะตามนี้เลยที่อยู่ มีแต่ทุกคนเอาไปกรอกข้อมูลใส่แล้วก็ เขียนชื่อเบอร์โทรเจ้าของใส่เนาะที่กล่องพัสดุ หรือว่า ปริ้นออกมาเป็นเจี้ยเนาะติดใส่กล่องเนาะแล้วก็บอกที่อยู่ที่เราอยากฝากให้ที่เราอยากฝากนั่น ฝากมาตามที่อยู่ ที่ที่ข้อยไว้ให้เนาะ ที่อยู่ของมีไซตัวนี้แม่นที่อยู่ของมีไซสาขาเราเนาะ เขาจะปะให้ที่สำคัญคือส่งต่อเนาะส่งต่อนี่ต้องส่งต่อไผ เพราะว่ามีไซเนี่ยก็มีหลายเนาะทั่วประเทศเลยเนาะส่งต่อคือสำคัญส่งต่ออ่าสาขาเนาะที่อยู่ใกล้เคียงของบ้านเรา ສົ່ງຕໍ່ຄືຕົວຢ່າງເນາະ ເຮົາຈະສົ່ງຕໍ່ມີໄຊສາຂາໂພນເດື່ອເນາະ ມີມີໄຊສາຂາໂພນເດື່ອຄືມີໄຊຂອງເຮົາເອງເນາະ ທີ່ເຮົາຢູ່ໃກ້ ແລ້ວກໍສົ່ງຕໍ່ມັນກໍມີຊື່ແລ້ວກໍເບີໂທເນາະ ເຮົາກໍກອກຊື່ເບີໂທໃສ່ ເພາະວ່າເຄື່ອງມາຮອດເພິ່ນຈະໄດ້ໂທຫາ. ຕົງນີ້ແຫຼະສຳຄັນທີ່ສຸດ ຄືວ່າສົ່ງຕໍ່ເນາະ ກໍຕ້ອງໃສ່ເລກລະຫັດຂອງສາຂາອີກເນາະ ຄືເລກລະຫັດສາຂາເຮົາກໍ ສີ່ຫ້າຫ້າ ເນາະ. ຕົວນີ້ເຮົາຈະໃຫ້ຂໍ້ມູນຂອງອ່າທາງທາງໄທເພິ່ນເນາະ ຫຼືວ່າຈະຝາກເຄີຣີ ອ່າ ແຟດກໍໄດ້ເນາະ. ຝາກມາແຕ່ເທື່ອກໍຕ້ອງຂຽນໃສ່ໃນກ່ອງນຳເນາະ ເພື່ອລະບຸຊັດເຈນເວລາຝາກເນາະ ຂຽນເບີໂທ ເບີໂທຜູ້ທີ່ຢູ່ທາງບ້ານໃສ່ເນາະ ເວລາເຄື່ອງມາຮອດມາຫາ ແລ້ວກໍທາງພະນັກງານເພິ່ນຈະໄດ້ຕິດຕໍ່ຫາໃຫ້ທັນທີເນາະ ຈັ່ງໄວ. ການຝາກເຄື່ອງຂອງລະບົບມີໄຊໄທມາລາວກໍຈະມີປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າວ່າບໍ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈຕົວໃດ ຫຼືວ່າສົນໃຈຕົວໃດ ສາມາດສອບຖາມໄດ້ເນາະ ດຽວເຮົາຈະປະເບີໄວ້ໃຫ້ເນາະ ຕິດຕໍ່ ຕິດຕໍ່ທາງນີ້ເລີຍເນາະ ເບີເຮົາສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ເນາະ ມີຫຍັງສອບຖາມໄດ້ ສົມມຸດວ່າຢາກຝາກເຄື່ອງເນາະ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ຝາກເຄື່ອງກໍຍັງມີຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ຕົວນີ້ເປັນຂອງລະບົບມີໄຊເນາະ ສົມມຸດວ່າໃຜບໍ່ເຂົ້າໃຈ ກໍສາມາດເຂົ້າສອບຖາມທາງເພຈເຮົາກໍໄດ້ເນາະ ເພຈມີໄຊສາຂາໂພນເດື່ອເນາະ ລະຫັດ ສີ່ຫ້າ ຫຼືວ່າໂທຕິດຕໍ່ຕາມເບີນີ້ເລີຍເນາະ ເຮົາປະເບີໄວ້ໃຫ້ ມີແຕ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈໄດ້ໂທໂທຖາມເຮົາໄດ້ເນາະ ວ່າສົມມຸດວ່າໃຜຢາກຝາກເຄື່ອງ ລາຄາກໍເລີ່ມຕົ້ນ ອ່າ ສິບຫ້າພັນກີບເນາະ ຫຼືວ່າທຸກຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈໄດ້ໂທສາມາດສອບຖາມໄດ້ເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ບາຍບາຍ.